สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของปราสาทตาเหมือนนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับชายแดน ของประเทศกัมพูชาในเขตจังหวัดสระแก้ว ปราสาทตาเหมือนนั้นจะมีชื่อคล้องๆกันอยู่ทั้งหมด สามปราสาท คือปราสาทตาเหมือน แล้วก็ตาเหมือนโต๊ด แล้วก็ตาเหมือนทม อันนี้เป็นตาเหมือนเฉยๆนะครับ เมื่อเราขับรถเข้ามาปราสาทสามหลังเนี่ยนะครับ ก็จะต่อเนื่องกันไป ห่าง ปราสาทตาเหมือนนั้นเป็นปราสาทแรกเลยที่เราขับรถเข้าไปก็จะถึงก่อนเลยนะครับ และจากนั้นไปประมาณสักไม่ถึงกิโลเมตรก็เป็นตาเหมือนโต๊ดเราไปประมาณสักไม่ถึงกิโลเมตรก็จะถึงตาเหมือนทม อันนี้เป็นตาเหมือนเฉยๆนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วก็ไปจอดรถตรงบริเวณลานกว้างๆซึ่งตรงนั้นก็จะมีทหารนะครับ เจ้าที่ทหารยืนรักษาการอยู่หนึ่งท่าน แล้วปราสาทนี้นะครับก็จะเป็นปราสาทที่เป็นลักษณะ ยาวเนี่ยนะครับ ประมาณสัก10-20 เมตรประมาณนั้นนะครับ มุมด้านหนึ่งก็จะเป็นปรางสูงขึ้นไป ตรงมุมนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆเป็นห้อง แล้วก็มีหน้าต่างทั้งหมด ด้านละ5ช่อง ประตูนั้นนะครับก็จะเป็นประตูที่ทะลุกัน ทางด้าน ที่เป็นปรางก็จะมีประตู ทางด้านที่เป็นห้องโถงก็จะมีประตู มองแล้วทะลุเลยครับ ทะลุออกจากกันเลยนะครับ เห็นกันเลยนะครับ ตั้งอยู่บนแท่นบนฐานของศิลาแลง ประมาณสัก 4-5 ชั้น แต่ด้านล่างคงยังมีอีกนะครับ เพราะว่ามันต้องแข็งแรงหน่อย เพราะอิฐเหล่านี้นะครับก็มีน้ำหนักเป็นหลายร้อยตันแหละครับ ด้านล่างฐานล่างจะต้องแข็งแรง แล้วเป็นปราสาทที่สร้างโดยศิลาแลง ตรงปรางนะครับ ทางด้านหลังที่ผมเรียนนะครับ ว่ามีประตู แต่เขาก็เรียงก้อนศิลาแลงเป็นชนิดที่เรียกว่า เป็นมุมขึ้นไป ย่อส่วนขึ้นไป ในการย่อส่วนนี่แหละครับ จะทำให้มันเกิดความแข็งแรง และมีการรวมน้ำหนักกดลงมาจากเป็นศูนย์กลางลงมา เป็นจุดศูนย์กลางลงมา น้ำหนักจะถ่วงตรงลงมานะครับ ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงแข็งแรง และการย่อส่วนนั้นก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญของเจดีย์ในสมัยอยุธยา เรียกว่าย่อมุม ย่อมุม 12 ย่อมุม 16 นะครับ ถ้าย่อมุม 16 เจดีย์สวยๆก็ต้องไปดูที่เกาะเกร็ดนะครับ วัดหนึ่งนะครับ ที่เกาะเกร็ดนะครับ ไม่ใช่วัดปรมัยนะครับ เป็นวัดใกล้ๆ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะ แล้วประตูทางเข้าทางด้าน ที่เป็นห้องโถงนั้นก็จะมี ทับหลังนะครับอยู่ด้านบนนะครับทับหลังนี่ก็แตกครึ่งนะครับแตกครึ่งแต่ไม่ร่วงหล่นลงมาเพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆกับว่ามันไปเกยอยู่ไปหินอีกแผ่นหนึ่งที่อยู่ด้านหลัง นะครับแล้วก็มีน้ำหนักด้านบนกดน้ำหนักที่กดออกมานะกดที่หัวเสาด้วย มันก็เลยอยู่ได้ น้ำหนักที่กดมาต้องมากนะครับถ้าไม่มากมันอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องกดมามากการที่มีน้ำหนักกดมากๆก็ไม่ใช่ว่าทำให้มันเกิดความอันตรายได้ง่ายไม่ใช่นะครับ กดไปมากๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้อย่างหนึ่งนะครับ ช่วยป้องกันการขยับเขยื้อนนะครับ ขณะเดียวกันบริเวณยอด เสาที่มันเป็น วงกบประตูนั้นเขาก็ทำมุมรองรับแรงกดเอาไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นการออกแบบในลักษณะของการรับแรง หรือแตกแรงนะครับ ด้านในเมื่อเดินเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นคล้ายๆกับปรางขึ้นไปเนี่ย จะมีการเรียง ก้อนศิลาแล้วก็สอบเข้าหากัน เป็นยอดแหลมขึ้นไป ส่วนด้านล่างตรงนั้นก็จะมีร่องรอยของการตั้งแท่นบูชา และที่น่าสนใจมากก็คือเวลาเขาสอบเข้าไปเนี่ยนะครับ เขาสอบดีมากเลยนะครับ มุมก็จะสอบเข้าไปสอบเข้าไปแล้วก็วางหินยื่นออกมาแล้วก็มีหินกดหินทับซ้อน มันอยู่ได้ยังไงนะครับบางครั้งเราสงสัยมันอยู่ได้ยังไง มันคงแข็งแรงด้วยนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ สภาพปัจจุบันก็คงจะมีการเสริมแต่ง โดยวิศวกรรมสมัยใหม่นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าปล่อยให้เป็นลักษณะของเดิมๆอยู่มันก็คงจะพังลงมาง่ายนะ พังลงมาได้อย่างง่ายดายนะครับ เมื่อเข้าไปข้างในแล้วถ้ามองออกมาตามช่องก็จะเป็นช่องหน้าต่างก็ระบายลมได้ดีเหมือนกัน ที่ว่าเป็นอาโรคยาศาลานั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นโรงพยาบาลที่จะมารักษากันภายในนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเรือนไม้อยู่ข้างด้านนอกอ่ะตรงนี้เป็นศาสนสถานที่สำคัญในการที่ทำพิธี ผมถ่ายค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราออกจาก ปราสาทตาเหมือนนี้แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะไปตาเหมือนโต๊ด แล้วก็ไปตาเหมือนธม ซึ่งช่วงนี้ เวลาเนี้ยยังมีภาพต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านอยากจะชมภาพไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญของปรางนะครับ ด้านหลังนะครับถ้าก็ชมไปนะครับ ส่วนผมคงจะหยุดไว้ก่อน นะครับหยุดเสียงไว้ก่อนเพราะว่า ผมทำเสียงนี้ตามวิดีโอที่ผมจัดทำไว้ก่อนแล้วเอาภาพมาเรียงเรียงเรียงกัน ภาพละ4 วิ 4 วิ 4 วิประมาณนั้นแล้วก็ให้รายละเอียดตามภาพที่ปรากฏ ผมไม่ได้ ให้เสียงไปแล้วก็พร้อมทั้งเลื่อนภาพ เหมือนกับตอนที่ผมไปพายเรือไม่ใช่นะครับคนละแบบกันนะครับ เอาละครับก็ ผมหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเสียง นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ